เมื่อปราชญ์ทางสงฆ์ก็คือเจ้าพระคุณสมเด็จพบกับปราชญ์ทางฆราวาสก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าธรรมะที่ถ่ายทอดถึงกันเนี่ยมันทำให้พลังทางปัญญาปะทุขึ้น แล้วก็ทำให้วรรณคดีชาดกในพระพุทธศาสนาเรื่องพระมหาชนกเนี่ยเกิดเป็นพลังของสังคมขึ้นมา
ประวัติของ วัดส้มเกลี้ยงเดิมนะก่อนที่จะมาเป็นวัดราชผาติการาม ย้อนอดีตไปเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยา วัดส้มเกลี้ยงเดิมตั้งอยู่บริเวณชุมชนบ้านยวนหลังโรงเรียนเซนคาเบียน สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็ได้มีชาวต่างชาติได้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารพระองค์ก็ได้โปรดให้ชาวเขมรและชาวโปรตุเกสเหล่านั้นอาศัยอยู่บริเวณวัดส้มเกลี้ยง หลังจากนั้นวัดส้มเกลี้ยงก็ได้ร้างลง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะสร้างวัดแห่งใหม่เพื่อที่จะทดแทนวัดส้มเกลี้ยงเดิมที่ได้ร้างลงการก่อสร้างก็ได้แล้วเสร็จในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มาสมัยรัชกาลที่แปดพระองค์ก็ทรงโปรดเกล้าพระราชทานนามวัดส้มเกลี้ยงเสียใหม่ว่า วัดราชผาติการามวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารเพื่อให้สอดคล้องกับประวัติความเป็นมาว่าเป็นวัดที่สถาปนาขึ้นจากการที่ พระราชาทรงทำการผาติกรรมนั่นเอง ความเป็นมาเกี่ยวกับพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกนั้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ รัชกาลที่เก้าพระองค์ทรงมีพระราชศรัทธาในเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วินธรรมสารมหาเถระปทเก้าอดีตเจ้าวาดวัดราชผาติการามเจ้าประคุณสมเด็จได้ถวายพระธรรมเทศนาแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเรื่องพระมหาชนกหลังจากพระองค์ทรงสดับพระธรรมเทศนาแล้วทรงสนพระราชหฤทัยจนกลายเป็นพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกนั่นเอง
วัดราชผาติการามนี้ถือว่าเป็นจุดเกิดเหตุ จุดเกิดพลังที่สำคัญที่ปราชญ์ได้มาพบกับปราชญ์แล้วก็ทำให้วรรณคดีชาดกในพระพุทธศาสนาเรื่องพระมหาชนกเนี่ยเกิดเป็นพลังของสังคมขึ้นมานะครับ อันที่จริงไล่มาตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ทั้ง เจ็ดแปด รัชกาลเนี่ยเรื่องพระมหาชนกเนี่ยมันอยู่ในจิตรกรรมฝาผนังมันอยู่ในคัมภีร์มันอยู่ในการเทศของพระวัดต่างๆอยู่แล้วแต่มันไม่เคยเกิดพลังปะทุขึ้นมานะครับ มันจึงเป็นเรื่องที่ควรจะขบคิดว่า เจ้าประคุณสมเด็จวัดราชผาติการามเนี่ยท่านมีศิลปะในการแสดงธรรมอย่างไรจึงทำให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ฟังพระธรรมเทศนาครั้งนั้นแล้วท่านเกิดความประทับใจ แล้วพอเหตุการณ์ผ่านมา เกิดความทุกข์ขึ้นในสังคมก็คือเหตุการณ์ยุคฟองสบู่แตกเนี่ยท่านถึงได้ทรงหยิบเอาเรื่องนี้มาปรับแต่งเพื่อให้เป็นแสงสว่างเป็นเครื่องมือแก้ปัญหาเป็นทางออกของคนไทยในช่วงเวลานั้น ผมจึงใช้คำว่าวัดราชผาติการามนั้นเป็นที่มหัศจรรย์เมื่อปราชญ์ทางสงฆ์ก็คือเจ้าพระคุณสมเด็จพบกับปราชญ์ทางฆราวาสก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าธรรมะที่ถ่ายทอดถึงกันเนี่ยมันทำให้พลังทางปัญญาปะทุขึ้น แล้วถึงขั้นที่นำมาพระราชทานเป็นหนทางแก้ปัญหา เมื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกเสร็จ สิ่งที่เกิดความงอกงามต่อก็คือมีการจัดพิมพ์โดยใช้งานศิลปะเข้ามาช่วยในการเล่าเรื่องคือมีพระราชนิพนธ์พระมหาชนกฉบับวิจิตรศิลป์ คือเชิญจิตรกรที่มีฝีมือ มีชื่อเสียงในสังคมไทยมาช่วยกันวาดภาพประกอบ ฉบับนั้นเป็นฉบับที่ผู้คนซื้อไปดูไปอ่านกันอย่างมากมายเพราะว่าเป็นฉบับที่สวยงามมากนั่นเท่ากับว่าบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนกได้ทำให้เกิดงานศิลปะอีกแขนงหนึ่งขึ้นมาด้วยก็คือภาพวาดนะครับ พอเสร็จสิ้นจากฉบับวิจิตรศิลป์แล้วก็ตามมาด้วยฉบับการ์ตูน ก็เชิญนักเขียนการ์ตูนที่มีชื่อเสียงมีฝีมือในประเทศไทยมาช่วยกันจัดทำฉบับการ์ตูน ตัวเรื่องก็ปรับให้เด็กและเยาวชนอ่านได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น และในที่สุดก็มาเกิดจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพระมหาชนกที่วัดราชผาติการามแห่งนี้ ทั้งฉบับที่อาจารย์จำนงวาดไว้ในกรอบภาพซึ่งเคยติดอยู่ในพระอุโบสถก่อนที่จะย้ายขึ้นไปไว้ที่ตัวอาคารภายในวัด แล้วกรมศิลปากรก็เข้ามาวาดภาพที่เป็นจิตรกรรมฝาผนังชุดที่สามารถเข้ามาชมมาศึกษาได้ในปัจจุบันนี้ที่วัดราชผาติการามครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ก็มีโอกาสได้มาคุยงานกับพระเดชพระคุณ พระราชญาณปรีชาในตอนนั้นนะครับ ท่านก็มีดำริว่าวัดนี้เป็นวัดของที่สมเด็จมหาวีระวงศ์เนี่ยเคยเทศนาธรรมเรื่องพระมหาชนกเนี่ยให้กับพระเจ้าอยู่หัวทรงสดับฟังเนี่ย แล้วผมก็มีโอกาสได้มาร่วมงานในครั้งนั้นนะครับ จะเป็นการเขียนเรื่องพระมหาชนกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสี่สิบสองภาพด้วยกัน ซึ่งเป็นภาพที่อยู่ในกรอบรูปนะครับแต่ปัจจุบันนี้งานชุดนี้ได้ย้ายออกไปอยู่ในวิหารแปดสิบปีสมเด็จมหาวีระวงศ์แล้วนะครับ หลังจากงานย้ายไปอยู่ยังศาลาแปดสิบปีสมเด็จมหาวีระวงศ์แล้วนะครับในพระอุโบสถเนี่ยก็มีการเขียนภาพจิตรกรรม เรื่องพระมหาชนกเนี่ย ถ้าใครมีโอกาสได้เข้ามาชมในพระอุโบสถเนี่ยจะเห็นว่าจะมีประเพณีนะครับแบบประเพณีร่วมสมัยและก็แบบสากลซึ่งเป็นรูปแบบศิลปะที่ค่อนข้างจะแยกกันเห็นชัดเจนมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นตำราเรียนเรื่องพระมหาชนกเนี่ยอีกที่หนึ่ง ที่ร่วมสมัยขึ้นที่ให้เด็กรุ่นใหม่มีโอกาสได้ชื่นชมได้
ถ้าท่านมาที่วัดราชผาติการามนะครับภายในพระอุโบสถจะมีจิตรกรรมฝาผนังเขียนอยู่ทั้งสี่ด้านด้วยกันนะครับ ด้านหลังพระประธานเป็นเรื่องผังภูมิจักรวาลตามแบบโบราณนะครับ ด้านตรงข้ามพระประธานจะเป็นเหตุการณ์ตอนมารผจญในพุทธประวัตินะครับก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเข้าถึงการตรัสรู้รู้แจ้งในสัจธรรมต่างๆ สองภาพนี้จะเป็นเรื่องในพุทธประวัติไม่เกี่ยวกับพระมหาชนกนะครับ เรื่องที่เกี่ยวกับพระมหาชนกชาดกจะอยู่ด้านซ้ายและขวาของพระประธาน ถ้าเราหันหน้าเข้าหาพระประธาน ผนังด้านซ้ายของเราจะเป็นเหตุการณ์ตอนต้นเรื่อง ความสำคัญของบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนกนั้น ต้องเข้าใจว่าท่านยังคงเดินเรื่องตามเรื่องราวในพระมหาชนก ฉบับโบราณที่เป็นชาดกในพระพุทธศาสนาไล่มาตั้งแต่เกิดความขัดแย้งพี่น้องสองคนแย่งสมบัติกันมเหสีต้องพเนจรร่อนเร่มาให้กำเนิดลูกชายอีกเมืองหนึ่ง ลูกชายถูกล้อว่าไม่มีพ่อจนค้นพบความจริงว่ามีพ่อและเกิดอะไรกับชีวิตก่อนหน้านั้นทำให้เด็กคนนั้นที่ชื่อมหาชนกเกิดความตั้งใจที่จะร่ำเรียนพัฒนาตัวเองให้มีความรู้และจะกลับไปกอบกู้บ้านเมือง เมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้ว ก็ขอโดยสารเรือเพื่อที่จะกลับไปยังบ้านเมืองของตัวเองและหาทางกอบกู้ ไฮไลท์สำคัญอยู่ตอนที่เรือล่มครับ เรือล่มนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราเห็นว่าพระมหาชนกเป็นผู้เผชิญกับวิกฤตด้วยสติ คือขณะที่เรือกำลังจะล่มเนี่ยนะครับผู้คนบนเรือก็แตกตื่นไร้สติกันไปหมดมีเพียงพระมหาชนกเท่านั้นที่วิ่งเข้าไปในครัวนะครับแล้วก็กินน้ำตาลกรวดเข้าไปเพื่อที่จะให้ร่างกายนั้นมีกำลังถ้าหากเรือล่มแล้วจะต้องว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดเนี่ยนะครับถ้าไม่มีสติเนี่ยจะไม่มีกระบวนการคิดในขั้นตอนนี้ทุกคนก็จะเอะอะฟูมฟายโวยวายร้องหาความช่วยเหลือไม่ว่าจากคนด้วยกันหรือจากเทวดาอารักษ์ต่างๆนะครับ นอกจากนี้แล้วท่านก็ยังปีนขึ้นไปบนเสากระโดงเรือเพื่อที่ขณะเรือล่มท่านจะได้กระโจนพ้นวงของสัตว์ทะเลที่มารอกินคนและของต่างๆที่จะจมลงไปกับเรือ นอกจากนั้นแล้วพระมหาชนกยังใช้ผ้าชุบน้ำมันเพื่อจะคลุมตัวนะครับอันนี้จะเพื่อป้องกันความเค็มของน้ำทะเลจะป้องกันแดดเผาหรือจะช่วยให้ลอยน้ำได้ง่ายขึ้นหรือจะช่วยให้สัตว์ทะเลไม่เข้ามาใกล้และเป็นอันตรายก็แล้วแต่ ทั้งหมดล้วนสะท้อนว่าท่านตั้งสติในเวลานั้นและพอสติมาปัญญาก็เกิดก็รู้ว่าจะต้องเตรียมการรับมือกับสถานการณ์นั้นอย่างไรก็เป็นจังหวะที่มหาชนกนั้นได้แสดงความมีปัญญา ความเพียรในการสู้กับปัญหาจนทำให้มณีเมขลาเห็นว่าบุรุษผู้นี้เพียรว่ายน้ำอยู่เนิ่นนานโดยไม่สิ้นหวังไม่ท้อแท้ไม่ตัดพ้อต่อว่า เนื่องจากว่ามณีเมขลานั้นเป็นเทพธิดาแห่งห้วงน้ำมหาสมุทรเกิดความฉงนก็เลยสนทนากับมหาชนกที่ว่ายน้ำอยู่ว่าทำไมถึงไม่ย่อท้อแม้กระทั่งนึกไม่ออกเลยว่าฝั่งอยู่ตรงไหนก็ยังว่ายน้ำอยู่นั่นแหละ พระมหาชนกก็ให้ประเด็นที่สำคัญว่าการว่ายน้ำเป็นหน้าที่ในปัจจุบันเป็นสิ่งที่ต้องทำในขณะนี้ถ้าในขณะนี้ไม่ทำหน้าที่ไม่ทำสิ่งนี้ผลลัพธ์ที่เราคาดหวังว่าเราจะรอดชีวิตเราจะไปถึงฝั่งมันก็ไม่มีวันถึง เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณต้องการผลสิ่งใดเนี่ยให้คุณสร้างเหตุ ที่จะนำไปถึงผลสิ่งนั้นให้ประณีตที่สุดให้สมบูรณ์ที่สุด พระมหาชนกจึง ว่ายน้ำโดยไม่ย่อท้อไม่เป็นทุกข์ไม่ตัดพ้อต่อว่าใครเลยไม่บนบานศาลกล่าวใดๆเลยใช้กำลังของตัวเองสร้างเหตุปัจจัยที่สมบูรณ์จึงนำมาสู่ การที่มณีเมขลารู้สึกมีศรัทธาก็เลยอุ้มพระมหาชนกขึ้นมาแล้วก็เอาไปวางไว้ที่ฝั่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่พระมหาชนกเนี่ยได้รับการเชิญขึ้นครองแผ่นดินซึ่งก็เป็นบ้านเมืองเดิมของผู้เป็นบิดานั่นเองโดยที่ไม่ต้องสู้รบเลยเพราะว่าบ้านเมืองว่างเว้นการมีพระเจ้าแผ่นดินครองเมืองพอดีนะครับ เรื่องราวก็ดำเนินไปตามขนบจนกระทั่งมาถึงจุดที่ต่างกันไประหว่างวรรณคดีในพระพุทธศาสนาเรียกว่าชาดกมหาชนกเนี่ยนะครับกับฉบับที่เป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่เก้าคือเหตุการณ์ตอนที่พระมหาชนกเนี่ย ไปเห็นต้นมะม่วงในอุทยานซึ่งเป็นต้นใหญ่สวยงามเป็นมะม่วงสายพันธุ์ดีมีรสชาติดีพระองค์ท่านก็ทรงเด็ดมาเสวยผลหนึ่งนะครับหลังจากนั้นท่านก็ประพาสอุทยานต่อไป ปรากฏว่าขุนนางข้าราชการประชาชนก็รุมถึงต้นมะม่วงต้นนั้นกันใหญ่เลยพอพระองค์ท่านเสด็จกลับมาก็เห็นต้นมะม่วงมันหักพังท่านก็เกิดสลดสังเวชใจ ในชาดกเรื่องพระมหาชนกนั้นทำให้พระมหาชนกตัดสินพระทัยที่จะออกบวช ในฉบับของในหลวงรัชกาลที่เก้าพระมหาชนกยังไม่ออกบวช พระมหาชนกคิดว่าจะต้องแก้ไข แก้ไขต้นมะม่วงต้นนี้ และแก้ไขประชาชนเหล่านี้ จึงนำไปสู่การตั้ง ปูทะเล มหาวิทยาลัย เป็นสถาบันการศึกษาเพื่อให้ประชาชนมีการศึกษาผลลัพธ์ของการมีการศึกษาก็คือมีสติมั่นคงมีปัญญาที่เฉียบแหลมเพื่อที่จะเผชิญทั้งวิกฤตและโอกาสในชีวิตในบ้านเมืองให้เป็น ดังนั้นท่านก็เลย ฟื้นฟูต้นมะม่วงแล้วก็ตั้งสถาบันการศึกษานี้ขึ้นในส่วนนั้นนะเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในบทพระราชนิพนธ์เพิ่มเติมขึ้นมา
ถ้าเราพูดถึงภาพแรกเนี่ยผนังด้านซ้ายมือพระประธานเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องพระมหาชนกเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบนะครับจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นในลักษณะนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็น อยุธยา หรือว่าในช่วงรัตนโกสินทร์จนถึงรัชกาลที่สามนี่แหละครับจะเป็นจิตรกรรมที่เป็นรูปแบบประเพณีซึ่งมีลักษณะสีสันที่เป็นแบบโบราณหน่อยนึงนะครับ แต่ว่านายช่างก็ได้ปรับสีขึ้นมาให้มันดูสดใสมีสไตล์แบบรุ่นใหม่ขึ้นนะครับแต่ยังยึดหลักของงานประเพณีอยู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยรูปแบบขนบเดิมเนี่ยเขาจะแบนมากนะครับเป็นสองมิติเลย แทบจะไม่เห็นน้ำหนักที่เป็นระยะมิติหรือว่าเป็นระยะไกลสุดคือสุดขอบฟ้านะครับเป็นเรื่องของเส้นสายตาเนี่ยจะไม่มีเลย ก็จะเป็น landscape แบบไทยๆแต่เขาจะมีเรื่องของชั้นสีที่หลากหลายขึ้นกว่าโบราณหรือสีมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนงานสมัยรสามเนี่ยเขาจะเป็นงานรูปแบบที่เป็นสีสีเดียวเขายังมีเลย ต้นไม้เนี่ยจะเป็นสีเดียวตลอดเช่นว่าสีตังแชที่เราได้จากสนิมของทองแดงเนี่ยแหละ แต่พอมาของวัดราชผาเนี่ยสีมันมีความหลากหลายขึ้นมีชั้นสีของต้นไม้เนี่ยมากขึ้นกว่าในสมัยก่อน แต่เขายังรูปแบบของขนบเดิมในเรื่องการตัดเส้นนะครับ ในรูปฟอร์มที่เป็นต้นไม้แบบโบราณอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วคือถ้าเรามาเราจะเห็นว่าเป็นรูปแบบ เหมือนรัชกาลที่สามจิตรกรรมแบบรัชกาลที่สามแต่มีรูปแบบที่ทันสมัยขึ้นสีสันมีชั้นมิติมากขึ้นนะครับแต่ยังคงลักษณะของงานประเพณี
ส่วนผนังด้านขวาของเราก็จะเป็นเหตุการณ์ช่วงท้าย ของบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนกของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่กล่าวถึงการตั้งปูทะเลมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาผู้คนแล้วก็นำความรู้กับผู้คนนั้นมาฟื้นฟูต้นมะม่วงอันเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูบ้านเมืองฟื้นฟูผู้คนให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้และมีความเข้มแข็งแข็งแรงที่จะเผชิญวิกฤตอื่นๆต่อไปในวันข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นภาพที่เห็นก็จะเป็นภาพ ต้นมะม่วงกับกระบวนการที่เกี่ยวข้องเริ่มตั้งแต่มีการใช้เครื่องจักรกลเข้ามาช่วยฟื้นฟู มีการพูดถึงเทคนิควิธีในการรักษาต้นมะม่วงเก้าเทคนิควิธีด้วยกันเช่นการเพาะเมล็ด ถ้าสมมติว่าเรามีต้นมะม่วงต้นนี้ซึ่งเป็นสายพันธุ์ดีรสชาติดีเราก็ต้องการที่จะรักษาไว้ไม่ต่างจากคนดีๆในบ้านเมืองคนเก่งๆในบ้านเมืองเรื่องดีๆของบ้านเมืองเนี่ยมันก็จะต้องรักษาไว้ให้คงอยู่ให้สืบทอดต่อไป เราจึงเอาผลมะม่วงจากต้นมะม่วงพันธุ์ดีมาเพาะ เหมือนกับเราเอาลูกหลานของเราไปบ่มเพาะให้เติบโตเป็นต้นพันธุ์ที่ดีสืบต่อความดีของบ้านของเมืองต่อไป นั่นคือเทคนิคหนึ่งที่เล่าเรื่องในเชิงสัญลักษณ์ผ่านการฟื้นฟูต้นมะม่วง อีกวิธีหนึ่งก็เป็นวิธีของการรักษาราก เมื่อมีต้นมะม่วงพันธุ์ดีเราอย่ามัวแต่ใช้ประโยชน์โดยไม่รักษาบ้านเมืองก็เช่นเดียวกันนะครับมีคนดีๆก็อย่าเอาแต่ใช้จนเขาเจ็บไข้ได้ป่วยตายไปนะครับต้องทำนุบำรุงคนดีให้มีกำลังที่จะเป็นต้นกำเนิดพลังแห่งความดีความรู้แก่บ้านเมืองด้วยมะม่วงต้นนี้จึงพูดถึง เทคนิควิธีของการรักษารากเพื่อรักษาต้น แล้วเมื่อรากเราดีต้นเราดีกิ่งก้านสาขาของเราก็ยังคงรักษาความดีความงามความเฉลียวฉลาดนั้นไว้เช่นเดียวกันนะครับ มีเทคนิคอื่นๆอีกเช่นการต่อยอดเสียบยอดนะครับอันนี้จะพูดในเชิงสัญลักษณ์ว่าเรามีต้นพันธุ์พื้นเมืองที่มันทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศรากมันดีอยู่แล้วแต่เราสามารถนำกิ่งพันธุ์ใหม่ๆเอามาเสียบยอดกันให้ยอดใหม่เติบโตบนรากเดิมกิ่งเดิมที่แข็งแรงมันคือการพูดถึงว่าของเก่าดีๆเราก็รักษาไว้ของใหม่ดีๆเราก็ไม่ปฏิเสธเราก็เอามาต่อเติมเพิ่มลงไปในต้นมะม่วงต้นนี้ จะมีอีกหลายวิธีที่เอาเข้ามาแก้ไขฟื้นฟูพัฒนาให้มะม่วงสายพันธุ์ดีต้นเดิมคงอยู่และมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งอาหารเป็นที่พึ่งของประชากรในเมืองนั้นนะครับ และถ้าเราดูในภาพก็จะเห็นว่ามีการระดมผู้รู้ผู้คนเนี่ยมาช่วยกันแก้ปัญหาเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงเน้นและทรงทำให้เห็นเป็นแบบอย่างอยู่เสมอในการแก้ไขปัญหาพระองค์ท่านจะไม่ทรงทำตามลำพังพระองค์ท่านจะเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆมาร่วมกันคิดและก็มาลงมือแก้ไขนี่เป็นหัวใจของสิ่งที่เรียกว่ากระบวนการแก้ปัญหาและพัฒนาบ้านเมืองนะครับเพราะฉะนั้นจิตรกรรมฝาผนังของวัดราชผาติการามเนี่ยมันเป็นการใช้พระมหาชนกในฉบับพระราชนิพนธ์ซึ่งท่านรักษาต้นรากก็คือพระมหาชนกชาดกแบบโบราณเอาไว้และท่านก็มีการต่อยอดเข้าไปใหม่คือเล่าเรื่องร่วมสมัยโดยมีปูทะเลมหาวิทยาลัยเป็นแปลงบ่มเพาะผู้คนให้เติบโตด้วยสติปัญญาและความรู้
ผนังด้านที่สองเนี่ยถ้าเราเข้ามาจะอยู่ขวามือเนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านพระนิพนธ์เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งนายช่างเนี่ยเขาได้เขียนในรูปแบบของงานแนวประเพณีไอ้เมื่อกี้เราบอกว่าแบบประเพณีนะครับแบบประเพณีอันนี้เป็นแนวก็คือ แบบประเพณีที่มีความสากลมากขึ้น ก็จะเป็นรูปแบบของสถาปัตยกรรมที่มีมิติที่มีการทับซ้อนของสถาปัตย์ที่มีความเป็นเลขาคณิตเนี่ยมากขึ้นเขาจะมองแบบสามมิติโดยการเขียนเพราะฉะนั้นในลักษณะของสถาปัตยกรรมจะมีสีที่เป็นแสง จะเป็นสถาปัตย์ที่เป็นพื้นแล้วก็เป็นเงา เห็นชัดเจนกว่าผนังด้านแรกนะครับ
ด้านขวามือของจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถวัดราชผาติการามตอนจบของผนังเนี่ยจะมีอาคารหลังหนึ่งนะครับลักษณะเป็นอาคารที่เรียกว่าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับตรงนั้นจะเป็นที่ประชุมกันของพระเจ้าแผ่นดิน ข้าราชการ พระสงฆ์ ประชาชนนะครับ ถ้าเราดูภาพนี้คำคำเดียวที่แทนได้คือคำว่า ภูมิพลที่แปลว่าพลังของแผ่นดินนะครับ พลังของแผ่นดินเกิดจากการรวมใจและร่วมมือกันดังที่ได้อธิบายไปแล้วว่าเวลาที่รัชกาลที่เก้าท่านทรงทำโครงการอะไรก็ตามท่านจะดึงคนมาร่วมกันเพื่อเอาสติปัญญาความรอบรู้ที่หลากหลายให้กลายเป็นพลังของแผ่นดินเพื่อแก้ปัญหาของแผ่นดินนั่นเองครับ มุมหนึ่งของจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถวัดราชผาติการามที่อยากให้ทุกท่านได้สนใจเป็นพิเศษก็คือการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านพระราชนิพนธ์เมืองสองเมืองเปรียบเทียบกัน ภาพภาพหนึ่งเนี่ยเป็นเมืองอวิชชาซึ่งจะเป็นเมืองที่ตรงกันข้ามกับปูทะเลมหาวิทยาลัยเลยนะครับในเมืองอวิชชาจะเห็นว่ามีผู้คนมัวเมาในกามมัวเมาในอบายมุข นั่งเล่นไพ่กัน มีการจี้ปล้น มีสิ่งต่างๆที่ฉุดผู้คนเนี่ยไปสู่ความล้มเหลวเลวทรามไปสู่ความมัวเมาไม่ได้สติทั้งสิ้น ถ้าเราดึงคนออกจากเมืองอวิชชาคือความมัวเมามาสู่ปูทะเลมหาวิทยาลัยได้พลเมืองของเราเนี่ยจะตื่นรู้จะเป็นผู้มีสติปัญญามีความเพียรแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของบ้านเมืองหรือประเทศชาติของเราได้ครับ เราสามารถใช้ประโยชน์ของจิตรกรรมฝาผนังวัดราชผาติการามกระตุ้นความคิดความเข้าใจการตีความของผู้คนได้เรียกว่าจิตรกรรมชุดนี้ไม่ได้วาดขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นเครื่องประดับเป็นความสวยงามเท่านั้น แต่เป็นห้องเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นสติปัญญาของผู้คนได้ทำหน้าที่เป็นสิ่งที่สังคมปัจจุบันเรียกว่ามีเดีย คือสื่อการสอนได้อยู่ที่ว่าเราทุกคนทุกภาคส่วนทั้งวัดราชผาติการามเองครูบาอาจารย์ในสถาบันการศึกษาต่างๆนักเรียนนักศึกษาประชาชนจะรู้จักใช้ประโยชน์ของจิตรกรรมฝาผนังที่วัดราชผาติการามอย่างไรเท่านั้นเองครับ